กราบสวัสดีค่ะทุกคน อ้อมเองนะคะ เคยเป็นกันไหมคะ อยากกินอะไรอร่อยๆแต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไร วันนี้อ้อมเองมีเมนูมาแนะนำค่ะ ตำหอยแครง เป็นเมนูง่ายๆแต่อร่อยแน่นอน ไปตำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้าง น่ากินไหม อย่าชมคลิปจนเพลินล่ะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ